ไตราสารณคม พุทธังสรานังคายชามีธรรมมาสรานังคายชามีสังฆังสรานังคายชามีทุติยามปิโพยทางสรานังคายชามีทุติยามปิธางมังสรานังคายชามีทุติยามปิสังฆังสรานังคายชามีตติยามปิ ุทธังสรนังคาชามิตติยามปิธรรมสรนังคาชามีามตติยามปิสังฆังสรนังคาชามีไตสรสรณคม ทูธทางสรนางคายฉามีธรรมมสารางคายฉามีสางฆัางสรนางคาจฉามีทุติยมปิพยทางสรนางคายฉามีทุติยมปิธรรมมงสรนางคายฉามีทุติยมปิสังฆัางสรนางคายฉามีตติยมปี โพธังสรนังคาชามิตติยามปิทรมังสรนังคาชามิตติยามปิสังขังสรนังคาชามีไตรสรณคมพโพธังสรนังคาชามีธรรมัสรนังคา จะมีสามทางสารนังคายจามีทุติยามปิโพยทางสารนังคายจะมีทุติยามปิธรรมังสารนังคายจะมีทุติยามปีสัมทางสารนังคายจะมีตาติยามปิโพยทางสารนังคาจะมีตาติยามปิธรรมมังสารนังคาย ชามิตาติยามปิสังฆังสารนังกาชามิไตราสารณคม พุทธังสรนังค้ายามิธรรมังสรนังค้ายามิสังฆังสรนังค้ายามิทุติยามปิพุทธังสรนังค้ายามิทุติยามปิธรรมังสรนังค้ายามิทุติยามปิสังฆังสรนังค้ายามิตติยามปิ โทธังสรนังคาชามิตติยมามปิรรมัง,งสรนังคาชามิตติยมามปิสังฆังสรนังคาชามีไตรสรณคม พุทธังสรานังคายชามิธรรมังสรานังคายชามิสังฆังสรานังคายชามิทุติยามปิพุทธังสรานังคายชามิทุติยามปิธรรมังสรานังคายชามิทุติยามปิสังฆังสรานังคายชามิตติยามปิ โพธัสาางสรนังคาชามิตติยามปิธัมมังสารนังคาชามิตติยามปิสังขังสรนังคาชามีไตาราาาสารณาคม พุทธังสรานังคายฉามีธรรมังสรานังคายฉามีสังฆังสรานังคายฉามีทุติยามปิพุทธังสรานังคายฉามีทุติยามปิธรรมังสรานังคายฉามีทุติยามปิสังฆังสรานังคายฉามีตติยามปิ ໂພທັງສະຣະນັງຂາຈະມິຕະຕິຍຳພິທັມັງສະຣະນັມິຕະຕິຍຳພິສັຄັສະຣະງຂາ